สวัสดีค่ะฮายานะคะจาก Ameen Realestate ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาทัวร์คอนโด sea view นะคะ ที่ป่าตองภูเก็ตกันค่ะ ซึ่งราคาลดมาก อยากจะบอกแล้วเราก็จะมีลูกค้ามาด้วยนะคะ จะมีการถามตอบกันสดๆร้อนๆตรงนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณต้า
อยากดูห้องโชว์รูมจังเลย
เข้ามาเลยค่ะคุณต้าคือ
โอ
วันนี้เราจะมาพาคุณต้าทัวร์เลยจริงๆให้เห็นของจริงไปเลยจากที่เคยพูดไอ้
้ แกงอะไรคะวันนี้
จะทำอะไรคะจะทำต้องซื้อนะคะคุณต้า
ไม่เป็นไม่เป็นค่ะ
ค่ะ ก็ห้องนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ
สวย
45 ตารางเมตรนะคะ
โอ้
เราก็จะมีเป็นโซนที่เป็นแบบ
สบาย
kitchen นะคะ แล้วก็ห้อง กินอาหารเล็กน้อย มันไม่ถึงว่าเป็นโต๊ะกินอาหารนะคะ
45 ตารางเมตร
ใช่แล้วก็สามารถที่จะดูทีวีห้อง
โอ้สวยจัง
นั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีจากุซี่มองเห็น
อืม
sea view นะคะ
ค่ะอันนี้คือ living area
ใช่ คุณต้าดูห้องนอนก่อนไหมคะ
เพดานสูง
ห้องนอนก็ถือว่าไม่เร็วไม่กว้างเลยทีเดียว เอ้ย
สบาย
ไม่แคบนะคะ
สบายนะคะเนี่ยอุ้ย ทะเลด้วยดูซีซีวิว
คือตรงนี้คุณต้าซื้อใช่ไหมคะคุณต้าก็จะ
สุดยอดเลยอ่ะอืม
เห็น sunset นะคะ ตอนที่แบบพระอาทิตย์ตกเลยด้วย แล้วก็เช้ามาก็ด้วยใช่ค่ะ
นั่นกันซีลอน ไม่ไกลนะ
ก็คือ ลงไปเนี้ยเราจะเจอห้างสรรพสินค้าแค่
สวยมากเลย
8 นาทีก็ถึงนะคะคุณต้า
อ่า เข้าใจ
เราจะมีรถรับส่งไปส่งคุณต้าถึงที่เลยค่ะ ไปถึงหาดด้วย
ได้แล้วตอนนี้โปรโมชั่นเท่าไหร่นะคะที่คุณย่าบอก
เรามาดูด้านนอกให้ดูบรรยากาศจริงๆนะคะ โปรโมชั่นจาก
สามดาว
ก่อนหน้านี้คือ 5.6 ล้านนะคะ อันนี้คือราคาเต็มจริงๆ แล้ว
อือหือ
ปีที่แล้วเราจะลดอยู่ที่ 3.9 ล้าน แต่โควิดนี้เราจะลดเหลือแค่ 2.99 เท่านั้นค่ะ ลดไปเลยล้านหนึ่งนะคะคุณต้าล้านหนึ่ง
เหลือกี่ห้องคะ
ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นทุกๆสำหรับเดือนนี้ค่ะ เหลือแค่ 3 ห้องนะคะ
2.99
ใช่ค่ะ หมดสิ้นเดือนนี้นะคะ โดยที่คุณต้าไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าส่วนกลางอะไรเลย
อื
ถ้าคุณต้าซื้อปุ๊บแล้วเราก็จะปล่อยเช่าให้กับคุณต้า
ม
ให้คุณต้ากับ 7% จากราคาที่คุณต้าซื้ออะค่ะ รวมทั้งหมด 15 ปี
15 ปีเลย
ใช่แล้วคุณต้าสามารถที่จะมาพักได้ 30 วันฟรีนะคะ หน้า low 2 อาทิตย์ low season 2 อาทิตย์ high season สามารถแยกมาพักได้ ครอบครัวคุณต้าก็มาพักได้จองกันก่อนล่วงหน้า
แล้วได้ sea view แบบนี้เลย
แน่นอนค่ะ
ใน 3 ล้านของ99เนี่ยนะ
2.99 ค่ะ
อื
ใช
ม่แล้วถ้าสมมติเราซื้อสองห้องเชื่อมกันอย่างเงี้ยสมมติมันเล็กไปสำหรับเราครอบครัวเรา
ก็ได้ค่ะ เราสามารถที่จะซื้อ 2 ห้องติดกัน แล้วเราจะมีประตูทางออกที่สามารถที่จะเปิดไปอีกห้องหนึ่งได้ค่ะ คุณต้าเป็น
อ๋อ
connecting door นะคะ ตรงนั้นเลยค่ะ
ตรง
ใช
อ๋อมุมนั้นเห่รอคะ
ใช
ก็คือ45กับอีกเท่าไหร่นะคะ
่ 45 เป็น 90
โอ้โหก็ใหญ่เลย
ใช่ ก็เหมือนพี่คุณต้าจะมาซื้ออีกห้องนึงแล้วเราก็ลงทุนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วหลังจากนี้เราตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเฉพาะโควิดนะคะ
อืม
คือ
ค่ะ
ขายคืนกลับให้กับโครงการได้หลังจาก 5 ปีที่คุณต้าซื้อ
หมายถึงโครงการซื้อกลับจากต้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ หรือคุณต้าไม่อยากจะขายคืนกลับในราคาเดิมคุณต้าก็ขายใน Market Price ได้ค่ะ
โอ
สามารถ up ราคาได้ด้วย
้
ใช่ตรงนี้
ชอบมากเลยอ่ะ
อืม
แล้วจ่ายจองเท่าไหร่คะเนี่ย
แล้ว จองตอนนี้200,000นะคะ แล้วหลังจากนั้น 30 วันคุณต้าจ่ายอีก 40%คุณต้าก็สามารถได้ห้องตรงนี้ไป
แล้ว ถ้าจ่ายเงินสดเลยล่ะคะสมมติจะได้ special deal ยังไงเงินสด
ถ้าเกิดว่าคุณต้าปึ้ม โอเค ฉันจะจ่ายเงินสดวันนี้
อืม
หลังจากเดือนหนึ่งคุณต้ารับไปเลยค่ะ 7%ประมาณอยู่ที่ประมาณ200,000กว่า ต่อปี
หลังจาก 30วันรับเลย
ใช่รับไปเลยค่ะ net net ไปเลย
ก็คือ2.99เนี่ยคูณ7%ก็ได้รับเลยหลังจาก30 วัน
ใช่ 200,000 กว่าประมาณนั้นค่ะ คุณต้ารับไปเลย
อ๋อกี่ปีนะคะ
รวม15 ปีแต่การที่คุณต้าจ่ายก่อนเนี่ย เราก็เหมือนเป็นการให้extra คุณต้าไปก่อนเลยค่ะ เพราะว่าคุณต้าเอาเงินมา
แล้วปีหนึ่ง
extra ให้เราก่อน
ปีหนึ่งพักได้30วัน
ใช่ใช่
โอเคนะคุ้มเพราะเวลามาเนี่ยจ่ายค่าโรงแรม5-6
คุ้มมาก
พันเลยทุกครั้ง
อืม
ก็ดีก็ดี
ปกติคือตอนนี้โปรโมชั่นคือถ้าจ่ายณตอนนี้ได้แล้วสามารถที่จะแบ่งจ่ายภายใน
เงินสด
5 ปีได้ด้วยสำหรับคนที่แบบ ฉันชอบนะ ฉันขอยืดระยะเวลา
เออเออ
เราแบ่งจ่ายให้ได้ค่ะคือต้องจ่ายก่อืน 40%แล้ว
คือ อ ม งั้น
ยืดจ่ายไป 5 ปีอะค่ะ
เข้าใจก็คือจ่าย50%ก่อนอีกจ่าย 60
ใช่ ใช่ จ่าย
40% ก่อน
จองก่อน 200,000 40%แล้วหลังจากนั้นคุณต้ายืดได้ 5 ปี
60% กู้ได้ใน5 ปี
ใช่ใช่ค่ะ
กับโครงการเอง
ใช่ค่ะโดยตรงกับโครงการเลยแล้วเราก็จะคิดแค่5%ของ
อ๋อโอเคนะโอเค แต่จ่ายเงินสดดีกว่าได้7%เลย happy กว่า
ถ้าคุณต้ามีเงินก้อนพร้อมเราก็พร้อมที่จะให้คุณต้าค่ะ
ค่ะ สวยสวยอยากได้อ่ะ
ไปจองกันเลยไหมคะ ไปเลยดีกว่าค่ะ
ได้ได้ยังเหลืออีกกี่ห้องสามห้องใช่ไหม
สามห้องสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ได้ได้โอเคโอเค
ไปเลยค่ะคุณต้าบ๊ายบายค่ะลูกค้า
ไปจอง